ดีใจมากเช่นกันนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆก็อิสกินเป็นแบรนด์ที่เราร่วมงานกันมาบ่อยนะครับผมแล้วก็เห็นกันมานานยิ่งครบรอบ20ปีแล้วด้วยยิ่งมั่นใจได้เลยว่าอิสกินเขาดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของอิสกินครับผลิตภัณฑ์เราคืออะไรไงคะของเราเป็นเซรั่มครับผมดรเซเวอร์ er นะครับผมก็มีทั้งหมด5สูตรเลยนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้ครับมีเรียกว่าจัดการปัญหาผิวได้ทุกปัญหาเลยครับ ใช่ครับใช่แฟนไซดที่เชียงใหม่ครับผมก็สนุกดีครับผมม่วนจอยครับจอยกับอะไรคะจอยทุกอย่างเลยครับอาหารอร่อยมากครับคนที่ไปด้วยก็ครับก็สนุกสนุกครับผมสนุกแน่นอนครับเป็นแฟนต้อนรับปีใหม่ไหมครับครับผมแฟนต้อนรับปีใหมโอ้โหดีมากเลยครับผมแล้วก็ด้วยความที่ใกล้ใกล้วันเกิดด้วยเขาก็เลยแบบว่า น่ารักมากๆมีของวันมาให้มีมาหามาให้เป็นวันเดย์กันแบบทุกคนเลยครับผมก็น่ารักอบอุ่นมากเลยเข<ต>้าเลยวันเดยครับใช่สามสิบเอ็ดแล้วครับสามสิบเอ็ดแล้วครับผมใช่ครับผมก็ฝากคุณลุงคนนี้ไปด้วยนะฮะ ดีดีดีมากเลยครับผมตั้งแต่30มาิบ้ดีเหลือเกินดีจริงไ่มดีดีดีครับดีมากเลยครับผมแฮปปี้มากครับเป็นปีที่ได้เจออะไรบ้างคะเจอทุกอย่างเลยครับอะไรที่ไม่เคยทําก็คือได้ทําในปีตั้งแต่30มสิบต้นมาลองเล่นเต้นรำนี่ไม่เคยทําเลยครับตอนนี้ได้ทําหมดแล้วครับเรียกว่าคล่องแล้วตอนนี้ยังครับนี่วันนี้ขาสั่นอยู่เลยครับพอมางานใหญ่ๆแล้วเขินครับเพราะฉะนั้นต้องขึ้นอีกบ่อยๆต้องไปงานใหญ่ๆบ่อยครับ จะพยายามไปครับอเครับไปแน่ครับไม่แต่แปลกเนาะแบบของเยเราก้าเข้าศู่เลขสามแต่ทุกอย่างเรายังดูแบบนี้เขาบอกเออยังไวสดชื่นอยู่เลยอ่าแน่นอนครับผมนี่เลยครับนี่เป็นไงไปไหนอ๋อไม่ครับผมดูแลตัวเองมากจนแบบดูแลตัวเองยิ่งช่วงขึ้นเลขสามนี่ดูแลหนักกว่าเดิมครับผมเรื่องกินเรื่องน้ําเรื่องออกกําลังกายเรื่องผิวพรรณคือเราจัดเต็มครับมกล ไม่ค่อยไม่ค่อยฮะไม่ค่อยกังวลเลยฮะไม่เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษเออฮะจริงๆเรื่องหน้าเราเนี่ยนะครับพอพอสมมติว่าเราอยู่ในวงการหรืออ่ารเงี้ยเราต้องรักษาภายนอกและภายในให้ให้มันดีนะครับผมก็เลยก็เลยต้องเมนเทนกันหน่อยก็ลเลยต้องมีเด็กอยู่รอบข้างตลอดถูกต้องครับจะได้แบบสนุกสนานอะไรนะครับเอาไม่ใช่ไงเขาบอกว่าแบบเอออยู่ใกล้เด็กมันจะยิ่ง เเราด็กอ๋อก็ก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นไงไม่แต่เขาบอกกันว่าผู้ชายวัยสามสิบเป็นอะไรที่แบบโซฮอตเจอโซฮอตเป็นที่หมายต่อก็นิดนึงครับปฏิเสธได้อ๋อปฏิเสธเหรอนิดนึงครับนิดนึงครับลองดูไว้ครับหน้าอย่างงี้ครับสามสิบครับฮอตจริงไหมคะอืมเนี่ยนะครับเปลี่ยนทั้งตัวแล้วครับตอนนี้จะรู้สึกไหมว่าเราขึ้นแบบว่าสามสิบสามสิบเอ็ดเราแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีเอ่อจริง จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็เริ่มมาดูตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างเราก็เริ่มนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นี่เห็นยืนกุมมือนี่ก็แปลกใจนะแต่ก่อนอาจจะไม่เคยมีนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มนิ่งแล้วครับสามสิบที่แ<อ>ม่เคยคิดเลยไสามสิบผมนะครับอ,อ่าผมยังจำภาพตัวเองในย t u b e อยู่เลยฮะ <laughs> ยังแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยครับแต่ว่าพอ30แล้วอยู่ดีมันก็นิ่งของมันเองนะครับผมก็ฝาก ไม่รู้ครับคือมันมันมันนิ่งเพราะระยาดที่แบบเอ้ยฉันสามสิบแล้วฉันจะนิ่งหรือว่ามันเป็นกระบวนการเหมือนหายใจก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับช่วงนี้ก็เลยแบบว่านิ่งขึ้นครับผมใช่ดูท่าเริ่มเปลี่ยนละก็ก็ชอบนะครับผมแต่ไม่รู้เขาตื่นเอนจอยหรือเปล่าก็ฝากเวอร์ชั่นนี้ไปด้วยฮะแต่ก็จะพยายามจะมี energy อยู่ตลอดเวลานะครับ ให้ตัวเองนะครับผมผมว่าจริงๆของมันเกิดของปีที่30คือมันมันมีทุกคนอยู่ในนั้นครับผมมันมันดีมากๆเลยครับผมได้เจอคันแฟนที่น่ารักนะครับเจอเพื่อนใกล้ตัวเจอเพื่อนร่วมงานนะครับเจอทีมงานหลังบ้านล่ามาานะครับเจอหลายๆผู้ใหญ่นะครับผมก็เป็นของขวัญตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่คอยซัพพอร์ตนะครับและให้กำลังใจมากกี้มาเสมออ่าแล้วองให้อะไรคะเว่าเขาให้องแล้วเาบอกว่าสบาย พายแม่เลยเลยไม่ไ้เหรอไโเด้แลวเขาเขาน่จะเตรียมการนะพอดีมีติดภารกิจครับผมภารกิจเขาก็เลยต้องต้องไปทคแคร์ตรงนั้นก่อนครับเราู้ไหมเรารู้ไหมไม่จะอะไรนะอ๋อไม่ไมครับอะไรก็ได้ครับผมข้าวมื้อนึ่งก็ได้ข้าวกล่องหนึ่งก็ได้นะคันยเลอะ่เอลงกได้ครับข้าวหนึ่งกล่องก็ได้ครับ เอาสื่อเอาสืออาส่อตอี้ไม่ร้ครับก็ถึงได้หกพันแล้วนะสาธุแฮปปี้แล้วเนี่ยพาเป็นผลงานบ้างครับผมซีรี่ไม่ทุกคนรอคอยซีรีส์ครับผมก็เห็นว่าเดือนนี้เดือนนี้น่าจะน่าจะตัวพาร์ทสองนะครับผมน่าจะเริ่มมีการถ่ายทํานะครับหวังว่านะครับผมน่าจะใกล้แล้วครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องถัดไปก็รู้สึกว่าวัน อาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับผมน่าจะเริ่มสรุปได้แล้ะครับว่าอะไรยังไงบ้างใช่เพราะว่าผมก็ตามตลอดเวลาไม่ใช่หรอครับเพราะว่ามันเป็นโปรเซสของผู้ใหญ่ที่ต้องคุยกันต้องประชุมกันเรื่องสัญญาเรื่องอะไรต่างๆครับผมก็เลยต้องเป็นตามโปรเซสของเขาไปเราก็ยังไม่สามารถขยับอะไรตัวได้มากแน่นอนครับผมผมเตรียมตัวไปสนุกแล้วในกองครับผมคือเมื่อวานแค่ทวิตไปทวิตเดียวว่าแบบโอ้ยคิดถึงโฟย์วิจังเลยอะไรเงี้ยครับผมก็แตกตื่นกันทั้งนั่นเลยฮะ ใช่วุ่นวายกับผมมากทั้ง8คนเนี่ยใช่ไม,มไม่ใช่เป็น8วุ่นวายไอแปดคนนี้แหละวุ่นวายกับผมมากที่เราต้องแบบว่าสงบขึ้นนีเลยอันนี้ผมสงบแล้วแต่เขายังไม่สงบกัน